สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่กำลังฮิตกันมากเลยนะคะ คือเรื่องของ JEPI กับ JEPQ ค่ะ สอง ETF ที่เอ่อหลายคนสนใจมาก เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาคุยกันค่ะ จากหลาย ๆ ที่เลยทั้งแบบบทสนทนา บทวิเคราะห์ จะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันคืออะไรทำงานยังไง แล้วมีอะไรต้องระวังบ้าง โดยเฉพาะเรื่องผลตอบแทนความเสี่ยง แล้วก็เอ่อภาษีค่ะ
ครับ เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นเอาเฉพาะเอ่อแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้ฟังกันนะครับ จะได้เข้าใจว่ากองทุนพวกนี้มันทำงานยังไง มีข้อดีข้อด้อยตรงไหนบ้าง เผื่อจะได้ตัดสินใจถูกว่าเออมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ ข้อมูลก็มาจากหลายมุมมองเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ JEPI กับ JEPQ เนี่ยเอ่อโดยพื้นฐานมันคืออะไรคะ
ครับ มันเป็น ETF ของ เจ พี Morgan ทั้งคู่เลยครับ เขาเน้นสร้างรายได้ประจำ หรือที่เรียกว่า Equity Premium Income หลักๆ ก็คือพยายามสร้างกระแสเงินสดให้สม่ำเสมอ แล้วก็แบบว่าเปิดโอกาสให้เงินต้นมันโตได้นิดหน่อยด้วย โครงสร้างง่ายๆ ก็คือ ถือหุ้นจริง ๆ ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนที่เหลืออีก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เป็นสิ่งที่เรียกว่า Equity Linked Notes หรือ ELNs ครับ
อ๋อค่ะ แล้วหุ้น แปดสิบ-แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ย JEPI กับ JEPQ เขาเลือกต่างกันยังไงคะ
JEPI เนี่ยเขาจะเน้นหุ้นใหญ่ ๆ หน่อยครับ แบบมั่นคงแนวแนว defensive นิดนึง ส่วน JEPQ จะไปโฟกัสที่หุ้นเติบโต โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีในดัชนี NASDAQ ร้อย ทำให้พอร์ต JEPQ อาจจะดูกระจุกตัวกว่า JEPI หน่อยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วส่วนที่เป็น ELN ที่บอกว่าเป็นตัวทำเงินหลักเลย มันทำงานยังไงเหรอคะ เห็นว่าเกี่ยวกับ CoveredCall ด้วย
ใช่ครับ ใช่ ตัว ELNs นี่แหละครับ คือเครื่องยนต์หลักเลยที่สร้างรายได้ส่วนใหญ่ให้กองทุน คือจริง ๆ แล้ว JEPI หรือ JEPQ เนี่ยเขาไม่ได้เอาหุ้นที่ตัวเองถืออยู่ ไปขาย call options ตรง ๆ นะครับ แต่เขาใช้ ELNs ซึ่งมันเหมือนกับเอ่อไปจ้างสถาบันการเงินอื่น ให้ช่วยสร้างรายได้จากการขาย call options ให้ โดย options พวกนั้นจะอิงกับดัชนีใหญ่ ๆ อย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สำหรับ JEPI
อ๋อค่ะ
แล้วก็ NASDAQ ร้อย สำหรับ JEPQ นะครับ ซึ่งส่วนนี้ตั้งเป้าสร้างรายได้ประมาณ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะครับ เทียบกับปันผลจากหุ้นจริง ๆ อาจจะแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์เอง
อ๋อ การใช้ ELNs นี่เอง ที่ทำให้บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันเหมือนกล่องดำหรือเปล่าคะ เพราะเราไม่รู้รายละเอียดข้างในชัดๆ แล้วมันมีความเสี่ยงอื่นอีกไหมคะ
ประเด็นนั้นถูกเลยครับ คือความไม่โปร่งใสเนี่ยเป็นข้อกังวลหนึ่งเลย เพราะรายละเอียดลึกๆของ ELNs เนี่ยเขาไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด ทำให้นักลงทุนอย่างเราเราอาจจะประเมินความเสี่ยงจริง ๆ ได้ยาก อีกความเสี่ยงที่สำคัญเหมือนกันคือเรื่อง counterparty risk
Counterparty risk
ครับ หรือความเสี่ยงที่เอ่อสถาบันการเงินที่เป็นคนออก ELN ให้กองทุนเนี่ย หรือที่เราเรียกว่าคู่สัญญา เกิดมีปัญหาทางการเงินขึ้นมา ซึ่งมันก็อาจจะกระทบกับการจ่ายผลตอบแทนของกองทุนได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าทาง เจ พี Morgan เขาจะพยายามกระจายความเสี่ยง โดยใช้หลาย ๆ คู่สัญญาก็ตามนะครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ พอรู้กลไกแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วผลงานจริง ๆ ล่ะคะ มันเป็นยังไงบ้าง เทียบกับตลาดแล้วมันผันผวนน้อยลงจริงไหมคะ
โดยทั่วไปก็ถือว่าจริงครับ JEPI เขาออกแบบมาให้แกว่งตัวน้อยกว่าตลาดอยู่แล้ว ค่าเบต้าก็อยู่แถวๆ ศูนย์จุดหก กว่าๆ หมายความว่าตอนตลาดลงแรงๆ อย่างปี สองพันยี่สิบสอง จำได้ไหมครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงไปเกือบๆลบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะค่ะ ลงเยอะเลย
ใช่ครับ แต่ JEPI ตอนนั้นลงแค่ประมาณลบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เอง แต่ในทางกลับกันนะครับ ตอนตลาดขึ้นแรงๆ เนี่ย JEPI ก็อาจจะทำผลงานสู้ตลาดตรงๆ ไม่ได้เหมือนกัน
แต่เหมือนเคยได้ยินว่า พอตลาดผันผวนมากๆ กองทุนแบบนี้กลับชอบเหรอคะ เพราะว่าเก็บค่าพรีเมียมจาก options ได้เยอะขึ้น
ถูกต้องเลยครับ พอตลาดผันผวนมาก ๆ ความต้องการซื้อ Options เพื่อป้องกันความเสี่ยง มันก็สูงขึ้น ราคา Options มันก็เลยแพงขึ้น ทีนี้กองทุนก็เลยขาย Options ได้ราคาดี สร้างรายได้หรือค่าพรีเมียมได้มากขึ้น อย่างปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผันผวนสูง ๆ นะครับ JEPI ก็จ่ายปันผลได้สูงกว่าเป้าปกติเลย ส่วน JEPQ ก็หลักการคล้าย ๆ กันครับ แต่อาจจะผันผวนกว่า JEPI หน่อย เพราะหุ้นข้างในเป็นเทคเยอะกว่า ก็อาจจะมีโอกาสให้พรีเมียมสูงกว่า แต่แน่นอนความเสี่ยงก็สูงกว่าตามสไตล์หุ้นเทคครับ
อีกเรื่องที่คนถกกันเยอะมากคือเรื่องภาษี อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ กระทบเยอะไหมคะ
โอ้โห จุดนี้สำคัญมาก ๆ ครับ ต้องเข้าใจเลยว่ารายได้ส่วนใหญ่ที่มาจาก ELNs หรือ Options เนี่ยครับ มันถูกจัดเป็นรายได้ทั่วไปหรือ Ordinary Income นะครับ ไม่ใช่เงินปันผลแบบ Qualified Dividends ที่ปกติจะเสียภาษีในอัตราที่ต่ำกว่า
อ๋อค่ะ
ดังนั้นถ้าเราไปถือ JEPI หรือ JEPQ ในบัญชีที่ต้องเสียภาษี หรือ taxable account นะครับ โดยเฉพาะคนที่มีรายได้สูงๆ อัตราภาษีมันจะสูงมาก ผลตอบแทนหลังหักภาษีอาจจะหายไปเยอะเลยครับ จากที่เห็นว่าได้ เจ็ดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ก่อนภาษี พอหักภาษีแล้วอาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวหรือน้อยกว่านั้นก็ได้สำหรับบางคน และยังไม่รวมว่ากองทุนพวกนี้มีการซื้อขายหุ้นข้างในค่อนข้างบ่อย หรือ high turnover นะครับ ก็อาจจะมีภาระภาษีกำไรระยะสั้นเพิ่มมาอีก
โห ฟังดูซับซ้อนเรื่องภาษีจังค่ะ งั้นคำแนะนำทั่วไปก็คือ น่าจะเหมาะกับบัญชีที่ประหยัดภาษีมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ถือในบัญชีประเภทเพื่อการเกษียณ หรือบัญชีที่ได้รับการยกเว้น หรือเลื่อนการเสียภาษีไปก่อน พวก ไอ อาร์ เอ Roth ไอ อาร์ เอ ในอเมริกา หรือบัญชีลักษณะคล้ายๆ กันในบ้านเรานะครับ จะเห็นประโยชน์เต็มๆมากกว่า แต่ก็มีอีกมุมมองเหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า เออ เขาไม่ได้อยู่ในขั้นภาษีที่สูงขนาดนั้น หรือบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับกระแสเงินสดที่ได้ทุกเดือนตอนนี้ มากกว่าประสิทธิภาพภาษีสูงสุด ก็อาจจะยอมรับผลตอบแทนหลังหักภาษีได้
อืม ก็แล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์นะคะ
ใช่ครับ จุดสำคัญคือต้องลองคำนวณผลตอบแทนสุทธิหลังหักภาษีของตัวเองดูดีๆ ครับ ว่ารับได้แค่ไหน
ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่เคยได้ยินคือเรื่องที่ว่า ถ้าเราไม่เอาเงินปันผลไปลงทุนต่อหรือ reinvest เนี่ย เงินต้นจริง ๆ อาจจะด้อยค่าลงเพราะเงินเฟ้อ อันนี้จริงแค่ไหนคะ
เอ่อมีส่วนจริงครับ ถ้าเราแค่รับเงินปันผลออกมาใช้จ่ายเรื่อยๆ เนี่ย ในระยะยาวกำลังซื้อของเงินต้นเราก็อาจจะลดลงตามเงินเฟ้อได้ครับ แต่ต้องไม่ลืมว่ากองทุนพวกนี้เขาก็ยังถือหุ้นจริง ๆ อยู่ตั้ง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งส่วนที่เป็นหุ้นเนี่ยแหละ ก็ควรจะสร้างการเติบโตให้เงินต้นได้บ้าง ไม่มากก็น้อย มันต่างจากกอง covered call แบบเดิมๆ บางตัว ที่อาจจะขาย call แบบ at the money ซึ่งแทบจะจำกัดโอกาสเติบโตไปเลย แต่ JEPI JEPQ เนี่ยเขาใช้ ELN ที่อิงกับ options แบบ out of the money คือยังเปิดโอกาสให้ได้ประโยชน์อยู่บ้าง ถ้าราคาหุ้นมันขึ้น แต่ไม่แรงจนเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นการนำเงินปันผลไปลงทุนต่อ หรือ DIP เนี่ย ก็ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดอยู่ดีครับ ในการสู้กับเงินเฟ้อ แล้วก็ให้เงินมันทำงานทบต้นไปเรื่อยๆ
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปแล้วก็คือ JEPI กับ JEPQ เนี่ยเป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากได้รายได้สม่ำเสมอ รายเดือนสูงๆ แล้วก็อาจจะรับความผันผวนได้น้อยกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นโดยตรง โดยเขาใช้กลยุทธ์ผสมระหว่างหุ้นกับ ELN ที่ทำ cover call แต่ก็ต้องระวังมาก ๆ เรื่องประสิทธิภาพทางภาษี โดยเฉพาะถ้าถือในบัญชีที่ต้องเสียภาษี แล้วก็มีความเสี่ยงเรื่อง ELN เอง ทั้งเรื่องความโปร่งใส แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องคู่สัญญาด้วย โดยที่ JEPQ จะเน้น tech มากกว่า ก็อาจจะเสี่ยงกว่า แต่ก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนสูงกว่า JEPI นะคะ
ใช่เลยครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจกลไกการทำงานของมันจริง ๆ แล้วก็ผลกระทบทางภาษีที่อาจเกิดขึ้นกับเรา อย่ามองแค่ตัวเลขผลตอบแทนสูง ๆ ที่โชว์อย่างเดียวนะครับ ต้องดูว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายเราไหม ความเสี่ยงที่เรารับได้แค่ไหน แล้วก็ประเภทบัญชีที่เราใช้ลงทุนด้วยครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้อาจจะมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะสำหรับคนที่ต้องการกระแสเงินสดมาก ๆ จากพอร์ตลงทุนโดยเฉพาะในบัญชีที่ต้องเสียภาษีเนี่ย อาจจะต้องลองชั่งน้ำหนักดูว่า ระหว่างกลยุทธ์ที่ดูซับซ้อน แล้วก็มีภาระภาษีที่อาจจะสูงแบบ JEPI JEPQ เนี่ย กับอีกทางเลือกที่อาจจะเรียบง่ายกว่า เช่น แค่ถือกองทุนดัชนีตลาดรวมๆ อย่าง เอส พี วาย หรือ วี โอ โอ ไปเลย แล้วก็ทยอยขายหน่วยลงทุนออกมาใช้ตามความจำเป็น ซึ่งการขายแบบนั้นอาจจะเสียภาษีกำไรส่วนทุนในอัตราที่ต่ำกว่าภาษีรายได้ทั่วไป ลองคิดดูว่าแบบไหนอาจจะให้ผลตอบแทนสุทธิหลังหักภาษีที่ดีกว่ากันในระยะยาวสำหรับสถานการณ์ของแต่ละคนนะคะ